รักกันมากเลยเฮ้ย ทำฟันให้ลุงใหญ่ ไม่เคยคิดตังค์เลยตาย ลุงใหญ่หาของไปให้แกไม่หวั่นไหวเลยอ่ะ
อืม
แกไม่เอาตังค์อ่ะเท่าไหร่แกบอกว่าทำฟันให้เราฟรี เฮ้ย แล้ว โอ้ไม่เห็นมึง
ไม่มาเนี่ย
เพิ่งมา ไม่เห็นมึงอ่ะ
ว่างเหรอผมมา
หิวข้าว ปกติกินตั้งแต่เช้าไงวันนี้มันก็ เตียงเนี่ย เตียงมันพัง ซื้อ
ไปยมเยอะอย่าไปยมเยอะดิ
ไอ้ที่ทำหิ้งอ่ะ
นะ ยมเยอะก็พังมาเป็น
เออ
นะ
ซื้อไอ้ที่ทำหิ้งอ่ะเอาไปดามข้างใน เตียงแบบโบราณเลยอ่ะหัวเสาทั้งต้นเลยอ่ะ ของกงอ่ะอากงให้มา อายุมันมาก
นี่ไม่ได้เมาค้างนะคือจับช้อนอย่างนี้มาคือตั้งใจ
อ้าวนี่กวนตีนนี่ว่า
ไม่ชอบใช้ช้อนแบบนั้น
อ้าวมีเหตุผลไหมเนี่ย
อืมมันเวลาตักมันได้น้อยไงตักมันได้เยอะกว่า
ใช่ใช่ พอดีคำ ของเราก็ควรเหมือนกันไม่ใช้ซ่อม
อืม <laughs>
ไปหาอาจารย์แผนทำไมอ่ะ
ไปกินเหล้า นั่งกินเหล้าคนชายกัน
ลูกชายรู้จักได้ไงวะไอ้คนโตใช่ไหม
คุณโกยโอ้นอ่ะ
รู้จักได้ไงวะ
ก่อนทำงานด้วยกันนะ ทำงานด้วยกันข้ามคอมเหมือนกัน
บ้านนี้มีบุญคุณกับเราเยอะ
เดี๋ยวไปก่อน
กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดชาวนาลำบากครับกินต้องกินให้หมดอย่างนี้ อย่าให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียว
เรามันสูงสุดสู่สามัญรู้จักมันไหม
นะ ใคร
แล้วถ้ามันรวยไม่รวยแล้วที่หนีจักรยาน มันออกมาทำตัวเป็นแบบ มีคนธรรมดาไม่ทำอะไร มันพูดกูว่า เดี๋ยวตี มึงอะ คิดผิดแล้วมึงไปขี่จักรยาน เหนื่อยเดี๋ยวมึงก็เลิก
อืม
เสร็จแล้วมันก็ไม่ทำงาน มันบอกว่าเหนื่อย เดี๋ยวก็เลิก
สงสัยจริง ทำงานแล้วเหนื่อยจริง
อืม thank you แล้วมันก็เลิกจริง
อืม
เลิกมาไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เงินเก่ามันไม่รู้เท่าไหร่ น้องชายมันรวยไม่เท่าไหร่ มันนะเปิดร้านซ่อมจักรยาน มันสมัยดึกดำบรรพ์เลย มันก็รู้จักร้านฝั่งโน้นอ่ะ สี่แยกฝั่งโน้นอ่ะ เออ
ร้านเก่าร้านแก่ประจำปรานบุรี
เออเออใช่
ถ้านึกถึงจักรยานต้องนึกถึงร้านนี้ร้านเดียว
อืม
กับไอ้ร้านอีกร้านหนึ่งที่อยู่ตรงทางขึ้นไอ้วัดเขาน้อยบนอ่ะ
อืมนั่นอีกร้าน
สองร้านจักรยาน
อืม
ผู้เชี่ยวชาญด้านจักรยาน คือไปตรงโน้นป่ะ ที่เขาฉีดวัคซีนหมาทำหมันหมาเนี่ย
เออ มันประกาศทาง เสียงตามสาย เราไปทำมาแล้วว่าเขาน้อยบนเอ้ยเขาน้อยล่างคราวที่แล้ว ถ่ายคลิปออกไปบานเลย
วันนี้ได้เลิกตัดผมโกนหนวด
อืม เออผมมายัง
นะ
ตัดร้านไหน
ตัดผมเนี่ย
อืม เห็นร้านน้อยเลยคนเยอะ
ร้านเนี้ยนะ
อืม
นี่ตัดแบบแฟชั่นค่าตัดแพงหน่อย
อืม มึงตัด50อ่ะ
50 บาท เอาเนี่ย100 นึง
70
นะ
7
70 บาท นี่50 บาทตัดสั้นเหมือนกัน50 บาทก็สั้น70 บาทก็สั้น จ่ายแพงกว่าทำไม
อืม
50 บาทดีกว่า เหลือ20 บาทได้ยาดองเป๊กนึง
อืม คนร้อนหน่อย
ตัด70 บาทเดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวก็ต้องมาเสียอีก70 บาท
มันดีมันมีแอร์ แต่ก็ไม่เหนียวตัว
อันนี้50 บาทเดี๋ยวก็ยาวเหมือนกัน
อืม 20 บาทกินข้าวในมื้อนะมึง
อืม
เออ
เออเนี่ยร้านเนี่ย20 บาทนะ
อืม
นี่ตัด70 บาท หมดเลย70อันนี้ตัดนี่50 บาทเหลือ20 บาทมากินข้าวจานหนึ่งอิ่ม
อืม
แอร์ก็แค่นั้นแหละเย็นแค่ช่วงตัดออกมามันก็ร้อนเหมือนเดิม
อืม ใช่วันวันก็ชอบเหงื่อออก ทำไงก็ได้ถ้ามีสักช่วงในชีวิตอะ ให้เหงื่อมันออก ถ้ามานั่งซ่อมของนะ ตัดสายไฟหรือว่า เช็ดพัดลมเนี่ยเหงื่อจะออกชิบหายเลย
ของผมไม่ต้องทำงานหรอกแค่กินข้าวเหงื่อออกแล้ว
อืม
ไม่รู้จะออกมาหรือหนากินเวลากินข้าวแต่ละเหงื่อแตกทุกทีเลย ไม่ใช่เพราะว่าก็ไม่ว่ามันเผ็ดหรือมันอะไรนะ
อืม
เหมือนมันเป็นอะไรอะ
โอ้อันนี้ไม่ได้เอาเผ็ดๆมาเลยผัดกะเพรา พูดถึงเพื่อนคนเมื่อกี้แล้วอะ แม่ง สูงสุดสู่สามัญจริง ของการเป็นคนธรรมดา ทำให้มีความสุขที่สุด
ไม่ต้องคิดเลยมาก
แต่มันมีเส้นบางๆนะระหว่างความเหงา ไม่มีงานทำเนี่ย ต้องปฏิบัติตัวให้ตั้งใจถ้าไม่ตั้งใจ เดี๋ยวพอ
มัน
มันเบื่อ
ไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำคือไม่ใช่ว่าเขาตกงานเขาตั้งใจที่จะไม่ทำงาน
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำ คือแบบกูตกงานกูไม่มีอะไรทำไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ที่ไม่มีงานทำเนี่ยคือเขาไม่ทำงาน
อืม
กูไม่ทำ
อืม
กูพอแล้วกูเลิกแล้วกูเกษียณอายุการทำงานกูแล้ว
ทีนี้ ทำไงให้ตัวเองไม่เหงาทำไงให้ตัวเองไม่ว่าง
อืม
เพราะคนมันว่างไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยว่างไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายบ่อยๆก็เบื่อ ต้องมีสังคม ต้องมีเพื่อน
ออกกำลังกายมันได้แค่เช้าก็เย็นไงอย่างกลางวันแดดร้อนจะไปออกกำลังกายที่ไหนอะ
อืม
พักตาข้าง
ของเราเนี่ย เราไปนั่งร้านช่างเล็กเดี๋ยวจะมีคนมาขายรถมาซื้อรถ เราเอารถไปจอดขาย2 คัน มอไซค์คันรถยนต์คัน ไม่ได้ตั้งใจขายอะไรเท่าไหร่100%หรอกแต่ว่าคนมาคุย
อืม เอาไปจอดไว้เฉย พวกถามถามขาย
เราขายทุกอย่างอยู่แล้วในชีวิตเราเนี่ย ถ้ามีกำไรเราขายหมด เราถือว่าเดี๋ยวเราหาไม่ได้ แต่ตอนนี้ ขายดาบปลายปืนไป2 อัน หาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้เทียบ ยาวแค่นี้ ข้างล่างมีโค้งเนี้ย
อืม
แล้วก็นิ้วใส่อย่างนี้ แล้วข้างหลังมีสวิตช์ติดปลายปืน แต่ไม่ใช่ปืนเมืองไทย ของเมืองไทยมันยาวแค่นี้ใช่ไหมนี่ยาวอย่างเงี้ย
จีนมั้งจีนหรือญี่ปุ่น
ไม่ใช่จีนไม่ใช่ญี่ปุ่น ของทางยุโรปจำประเทศไม่ได้เราเปิดดูเราดูใน Google
ผมก็ได้หมวกอันนี้มาหมวกนอซี หมวก หมวกนอซีอันเวลาไปไหนมาไหนออกนอกขี่รถเครื่องก็ใส่แน่ประจำ
สวยเห็นแล้ว
หรือว่าจะไปหาแว่น คาดกัน เอามาคาดเหน็บติดกับหมวก
มันคู่กัน
ไปบ้านพี่ปีชามาไง แกวางไว้เฉยก็ไม่ได้วางไว้เฉยหล่นกิ้งกะโล่อยู่นู่น <coughs> ใต้กอมะพร้าว ไม่เห็นว่าเอาไปนี่ไม่ทำไมมาทิ้งนี่เนี่ยบอก ก็มันไม่ได้ใช้อะไรก็โยน มาทิ้งตรงนั้นเอา ไม่ได้ใช้ไหมมันงั้นผมเอามาไปดิ
อ้าวไม่ได้ดูแกงจืดเลย ถ้ากินไม่อิ่มก็จะไปตักแกงจืดไม่ถ้วย แก้ร้อนใน ไม่อร่อยแต่ทนกิน เพราะว่ามันเป็นยา กินอาหารเป็นยา เราแก่แล้วเราก็ต้องกินไอ้เนี่ย
กินไอ้ที่กิน
เขาเรียกแฟงเขาเรียกแฟง
<coughs> กินไอ้ที่มันเคี้ยวง่ายๆอ่ะ
อืม จะเรียกฟักไม่ได้น่าเกลียด
อืม
ฟักแฟงแตงโม
เวลาฝรั่งมาถามมันนี่แกงอะไรฟัก
ไม่สุภาพ
เนี่ยเวลาฝรั่งมากินเงี้ย
อืม
ฟักมันเฮ้ยนี่ของใครเนี่ยบอกเนี่ย fuck you
อืม
เห็นไหม fuck you ก็คือเนี่ยของมึงอ่ะใช่ไหมอันนี้ fuck เนี่ย
เออ อืม อืม
you ก็มึงคุณ
อืมอืม
เนี่ย fuck ของมึงอ่ะเนี่ย fuck you
อืมอืม ยังซ่อมคอมอยู่ป่ะ
ซ่อม วิ่งซ่อมตามบ้านเวลาเขาโทรมาก็ไปซ่อมเขาที่บ้านเลยไม่ต้องยกมา
เครื่องซักผ้า
ได้แค่คอมพิวเตอร์ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์
เครื่องซักผ้าไอ้ห่าของเราไปแล้วเรา พอกด กด กดสวิตช์กดซัก ขึ้นเลข56แป๊บเดียววืดวืด ไม่วืด ขึ้น E E อะไรไม่รู้ E Enter เราไปถอด ตัวน้ำเข้าอ่ะ พอถอดตัวน้ำเข้าโยนลงไป <laughs> แล้วกดใหม่ <laughs> เฮ้ยมันซักเว้ยแต่ไม่มีน้ำปิดสวิตช์น้ำแล้วก็ถอด เอาสวิตช์น้ำใส่คืนเข้าไปซักได้ต้องทำอย่างนี้ตลอดเลย
ทุกครั้งอ่ะ
เพิ่งมาเป็น ตั้ง 4-5 ครั้งแล้ว นี่บายไปเรียกช่างนะ ไอ้ปื๊ด มันขายเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเก่าขายเราขายมันไป2เครื่องแล้ว ให้ร้านช่างอ่านกาเลตไปเครื่องร้านช่างเล็กไปเครื่อง แล้วเวลาพอเสียนะมันต้องมาซ่อมเก่ง มันซ่อมเครื่องซักผ้าขายอ่ะ
ไปซื้อเครื่องเก่าๆที่เขานั่นเลยนะ <coughs> รับซื้อเครื่องเก่าแล้วมาซ่อมขาย
อืมใช่
พูดถึงเรื่องของเก่าเนี่ยลงรับจำนำเนี่ยโน้ตบุ๊กอ่ะ
อืม
ใหม่ๆไม่ไปขายเครื่อง4,500 4,500
อืม
ของที่มันหลุดจำนำแล้วอะ
มัน
เมื่อวานเขาโทรมาเขาจะเอาไปบริจาค ตามโรงเรียนบ้านนอกบ้านนอกเพราะมันเยอะมาก40-50เครื่อง เขาก็ถามผมว่าโรงเรียนที่ไหนมันไกลๆบอกนู่นประมาณนู่น
อืม ได้ได้
พอดีเพื่อน มันเป็น ตอนนี้มันอยู่กองกับ หรือปีหน้ามันจะย้ายไปเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณตชดนะ
อืม อืม
เลยบอก บอก ต้องรอมันบอกเดี๋ยวเพิ่งเอาไป รอกูย้ายไปก่อน รอกูย้ายไปแล้วค่อยเอาไป
อืม
ที่จะสร้างพาวให้กูด้วย
อืม
<laughs> ผมไม่รู้จะทันหรือเปล่าลงรับจำนำเขาถามมาว่าจะเอาไปบริจาคที่ไหนดี เครื่องเก่าๆเลยไง เครื่องค้างไว้เป็นปีแล้วพวกมาถ่ายมันลงจำนำไปแล้วไง เยอะมากเมื่อวานเขาบอกเขาให้ไปทำให้เอาเข้าไปเช็คเครื่องให้เขา โน้ตบุ๊ก
เราใช้ไวบุ๊กอยู่แผ่นเดียว ใช้ทุกอย่าง แก้ไขใส่เพลง เวลาเพลงมีลิขสิทธิ์อ่ะ สร้างรายได้หาเหวอะไรทำงั้นหมดอ่ะ มีชีวิตกินยาอยู่เม็ดเดียว เวลาลิ่มเลือด
ไวอาก้า
สองเม็ดเวลาก็อีกเม็ด ละลายลิ่มเลือด กินหลังอาหารทันที อืม โอเคครับเพื่อนรออยู่นาน อืม โอ้โหมืดเว้ยถึงจะลอง ตั้งกล้องไม่ดีเว้ยตั้งมืดไปหน่อย ตั้งต้องตั้งมุมนี้
ย้อนแสงมา
เรานึกว่าแสงด้านนี้แรง เฮ้ยกางเกงตัวนี้สวยเว้ยขายต่อไหม
ในคุกกี้
ซื้อที่ไหนอะ อืม โอ้ ขอบใจมากวันนี้สิงห์ยาดองมาเลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงยาดองคืน
มีกล้วยป่ะ
จะลองไหนอะ ได้ตามไป
เอ้
ไปไหมคะ
เดี๋ยว สิงห์ยาดองนี่
เอาไป
คนนี้ก็ทำคลิป
เอา อย่าลืมเก็บมายมไปด้วยแล้วกัน
คนนี้ทำคลิปนะ
ตรงไหนเนี่ยตรงไหนตรงไหนไง
ทำคลิปแต่ทำน้อย ยังเพิ่งเริ่ม เขาไม่เพิ่งเริ่มหรอกเขาทำนานแล้วแต่เขาไม่ได้ทำเยอะเหมือนลุงใหญ่
ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวพวกเราไปเล่าคนละจอก
<laughs> สิงห์ยาดอง
คนละจอก
นี่
เดี๋ยวถ้ามันให้แล้วกินข้าวนะ เข้ามาแล้วเสียบมาเลย
ทำกล่องละ20พี่เขาอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยแต่เอาใจความแล้วกันว่าร้านนี้ขาย20 บาท คนแก่ไม่มีคนเลี้ยง หรือคนพิการมากินฟรี ทุกวันอยู่ข้างโกแก้วครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์อิ่มแล้วอันนี้มีคนเลี้ยงด้วยสิงห์ยาดอง อย่าลืมเปิดคลิปสิงห์ยาดองประจำซอย ด้วยนะครับ ขอฝากสิงห์ยาดองประจำซอยไว้ในอ้อมใจของท่านกดติดตามลุงใหญ่กดติดตามสิงห์ยาดองขอบคุณมากครับ